เข็มสองค่ะ วันนี้มาฉีดวัคซีนค่ะเรียบร้อยค่ะ กรอกเอกสารก่อนค่ะ เป็นใบ เป็นใบคัดกรองค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีเมื่อกี้นะคะ เป็น ลืมไปว่าวันนี้ฉีดวัคซีนก็เลยใส่เสื้อแขนยาวมาตามปกติ พอมาถึงแล้วนึกขึ้นได้ว่าตัวเองมาฉีดยา มันไม่สะดวกในการฉีดค่ะ ก็เลยต้องลงไปเปลี่ยนเป็นเสื้อแขนสั้น ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ
เซต้า
เข็มสองค่ะ เข็มสองจะเป็นแอสตร้านะคะ เข็มสองแอสตร้าค่ะ
หนึ่งหนึ่งวัน
ก็หนีบที่เสื้อ วันนี้มือเบามาก ใช่ค่ะ ก็มีเจ็บนิดเดียว คือ พอสมมติฉีดเสร็จแล้วก็ทานพาราไว้เลยหรือว่าต้องรอให้เป็นก่อน อ๋อ ค่ะ เขาบอกว่าถ้าปวดก็กินพาราไว้เลย กินไว้เลย แต่ว่าข้อแม้ว่าคือต้องดื่มน้ำให้เยอะ
ครับ
เขาบอกมือเบาที่สุด
นิดนึง เขาบอกว่าไม่เจ็บคือโกหกนะ
ใช่
ครับ
มดกี่ตัว
คือตัวดีเดี๋ยวต้องให้รีวิวกันนะ
นั่งตัวตรงๆจะได้สวย เรื่องสิ่งดีๆ ส้นสุดแล้วเหรอ
คลายกล้ามเนื้อไม่ต้องเกร็งนะ เจ็บที่แขนนิดนึง ยกลูกของหนักก็แข็งแรง ไม่มีการ ต้องหายาดีมานวดนะ
อ๋อพลาสเตอร์นี่เกือบอาทิตย์นะคะถึงจะถอด
โอ้ถอดได้เลย อาบน้ำถ้ามันหลุดก็ทำไง
มัน มันพลาสเตอร์ตัวนี้นะขอบอกว่ามันติดดีมากค่ะ
รับใบรับรองการฉีดวัคซีนแล้วก็นั่งสังเกตอาการสิบห้านาที
ขอบคุณนะคะ
อ่าอันนี้ออกไปรับรองครับผมออกไปรับรองเสร็จจะไปนั่งรอ สังเกตอาการอีกยี่สิบนาทีครับ
โอเคให้เอาใบรับรองก่อน
ใช่
คุณวานิดานะคะ ที่อยู่ตามบัตรเลยไหมคะ
ค่ะตามบัตรเลยค่ะเราใส่เลขที่ใบพาสปอร์ตได้ไหม
ได้ค่ะ
งวดก่อนพี่มาเพื่อนไม่ได้ทำให้บอกว่าให้ไปทำข้างนอกเลย
แต่ว่าไม่เป็นอะไรนะคะ
อืม
แต่ว่าหนูใส่ให้ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
อันนี้เอาพาสปอร์ตมาใส่ไว้ใส่เลขที่ไว้ค่ะ ได้มาแล้วค่ะใบรับรอง ครบแล้วนะคะสามารถเดินทางได้ค่ะ คือใบเนี้ยเวลาเราเดินทางข้ามจังหวัดนะคะเขาก็จะมีด่านด่านตรวจเพื่อที่จะเข้าในแต่ละจังหวัดเราก็จะต้องแสดงว่าเราฉีดวัคซีนกี่เข็มครบหรือยังนะคะเราก็จะ ได้ไม่ต้องถูกกักสังเกตอาการต่อค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆช่องNidPapaiนะคะ ก็ โดยสรุปนะคะวันนี้นิดก็มาฉีดวัคซีน
พูดแรง
โควิดค่ะ เอ่อเป็นแอสตร้าเซเนกาเข็มสองนะคะของ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะสำหรับการฉีดครั้งนี้นะคะก็ รวดเร็วกว่าครั้งครั้งแรกค่ะเพราะว่าหลังจากที่จริงๆแล้วเรานัด เอ่อ เวลานัดฉีด จะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะแต่พอเรามาถึงสักประมาณ สิบโมงห้านาทีเนี่ยค่ะ เราก็ไปรับใบคัดกรองพอกรอกข้อมูลเสร็จเราก็ สามารถเดินเข้ามาได้เลยค่ะตามช่องเราก็มาวัดความดันความดันก็วัดครั้งเดียวผ่านค่ะหลังจากนั้นเราก็เข้าไปฉีด ไปฉีดวัคซีนก็ฉีดแป๊บเดียวไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยค่ะ หลังจากฉีดเสร็จเราก็มาออกใบรับรอง พอออกใบรับรองตอนนี้ออกใบรับรองได้แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็มานั่งสังเกตอาการอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าก่อนที่เราจะมาฉีดวัคซีนนะคะ เอ่อเราก็จะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้มีความสมดุลมากที่สุดนะคะ อย่างของนิดเองเนี่ยค่ะ วันที่ก่อนฉีดวัคซีนสองวันเราก็จะไม่ออกกำลังกายหนักนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นี่แหละค่ะคือการเตรียมร่างกายที่ดีที่สุด ถ้าร่างกายเรามีความสมดุล โอกาสที่เราจะเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆก็ก็น้อยลงไปด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งดื่มน้ำสกัดใบยะนางค่ะ มันก็จะช่วยปรับความสมดุลในร่างกายของเราคือมันจะช่วยให้ร่างกายเราเย็น เพราะปกติเราเป็นคนตัวร้อนเนาะ มีอาการร้อนวูบวาบไวทอง ฉะนั้น น้ำสกัดใบยะนางมันก็จะช่วยให้ร่างกายเราเย็น มันจะช่วยลดเอฟเฟกต์เยอะ เพื่อนๆคะ ถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเสมอนับจากเอ่อเราก็ทำกันมานานแล้ว แต่ว่าอย่าลืม หนึ่ง ต้องเว้นระยะห่างนะคะ อย่างน้อย เมตรสองเมตรนะคะ อันที่สองก็คือสวมแมสค่ะ เป็นประจำเลยนะคะ มันก็จะช่วยลดอาการเป็นไข้ติดเชื้อต่างๆ โรคภูมิแพ้ต่างๆได้นะคะ แล้วอันดับสามก็คือจะต้องล้างมือบ่อยๆค่ะ